สวัสดีค่ะ เที่ยวกับมาดามเปิ้ลแม่มหาเศรษฐีนะคะ วันนี้มาดามเปิ้ลอยู่ที่ บ้านฉางริมน้ำนะคะ จังหวัดระยองค่ะ บรรยากาศนะคะ อันนี้เรามาทานอาหารเที่ยงกัน เรามากับคณะทัวร์ของพาณิชย์นะคะ นี่ค่ะ วันนี้มาดามเปิ้ลก็มานะคะ วันที่ สิบสอง กันยา สองห้าหกแปด นะคะ นี่บรรยากาศนะคะ ช่วงเที่ยงน้องเขาบอกว่าถ้าเป็นช่วงเย็น ก็จะมี อ่าคนมานั่งทานเยอะแยะนะคะ นี่ค่ะ สไตล์แต่งแบบ ง่ายๆนะคะ นี่บรรยากาศสวยค่ะ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างนะคะ นี่ค่ะ ถ้าตอนเย็นนี้ก็จะสวยกว่านี้ อันนี้เป็นบึงน้ำใหญ่ แล้วก็จะมีแต่ แต่ละจุดนะคะ